อาหารเหนือแบบดั้งเดิม รสชาติอาหารอร่อยสุดๆ ต้องร้านนี้เลย ตะวันวาเจียงไฮ้มาเชียงรายฝนขอแนะนำร้านอาหารร้านนี้เลย
ใคร
เพราะว่าร้านอาหารของเขาเนี่ยเป็นอาหารเหนือแบบดั้งเดิม แล้วก็ยังมีอาหารภาคกลางรสเด็ดอีก เมนูเนี่ยมีมากถึง 200 อย่างเลยค่ะที่นั่งของเขาเนี่ยมีทั้ง
โซน
indoor แล้วก็ outdoor เลยนะคะ ใครจะมาจัดงานเลี้ยงคณะกลุ่มใหญ่แค่ไหนที่นี่เนี่ยเขาก็มีห้องรับรองให้ค่ะ อย่างตอนที่ฝนไปเนี่ยแดดแรงอยู่นะคะ ฝนก็เลยขอจองเป็นห้องแอร์ค่ะ ซึ่งห้องที่เป็นบ้านเนี่ยมี2หลังนะคะ ด้านบนเนี่ยเป็นระเบียงให้ด้วย ใครจะมาจัดงานเลี้ยงก็สามารถเหมาไปทั้งบ้านได้เลยค่ะ ที่นี่นะเขาทำอาหารสดใหม่ต่อจานเลยนะคะ รสชาติอาหารเนี่ยอร่อยมากๆเลย แกงนี่คือรสจัดจ้านมากๆ อ่องปูก็มันเน้นๆ หมูสามชั้นคั่วพริกเกลือก็ชอบ และนี่เป็น signature ของเขาเลย แนะนำให้สั่งเป็นเซตตะวันวาค่ะ มีอยู่ด้วยกัน 7 อย่าง อาหารของเขาก็ราคาเริ่มต้นหลักร้อยเท่านั้น และรสชาติบอกเลยว่าอร่อยทุกอย่างจริงๆ ทานเสร็จก็ออกมาเดินเล่นรอบๆบริเวณร้านกันค่ะ เขามีจุดเช็คอินถ่ายรูปเยอะมาก เดี๋ยวมาดูรูปฝนได้เลยนะ และผักของเขาก็ยังเป็นปลูกเองด้วยนะคะ ปลอดสารพิษอีกต่างหาก ร้านนี้เปิดตั้งแต่เวลาเที่ยงวันนะคะ จนถึง 5 ทุ่มเลย ดนตรีสดมีทุกวันเริ่มตั้งแต่ 6 โมงครึ่งจนถึง 4 ทุ่ม อยู่ใกล้สนามบินเส้นบายพาสแถวแถวสี่แยกดอยสะเก็นค่ะ ใครมาเชียงรายอยากกินอาหารเหนือดั้งเดิม ฝนขอแนะนำร้านนี้เลยค่ะ ตะวันวาเจียงไฮ้